มีครั้งหนึ่งผมรวมทีมไปแจกของให้กับผู้ลี้ภัยที่เข็กน้อยที่เพชรบูรณ์แล้วเราก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมอาหารไปเราก็ติดต่อทหารแล้วทหารก็พาผู้ลี้ภัยออกมาเราบอกว่าเราเตรียมไป 3,000 ชุดนะครับแล้วตอนรอบเช้าก็ 2,000 คนก็ออกมานะครับก็มีอาหารกินต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็พอรอบบ่ายคราวนี้ก็มี 3,000 ใช้แจกอาหารไปแล้ว2ใช่ไหมมันก็ต้องเหลือ1ใช่ไหมปรากฏว่าตอนบ่ายเนี่ยไม่ใช่ 1,000 คนแต่ว่าเป็น 1,000 ครอบครัวนะ คนหนึ่งเนี่ยจูงลูกจูงหลานจูงอะไรตกมาเต็มมืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยตอนนั้นมีคนไปพร้อมกับผม120 คนใช่ไหมเราก็โอ้ทำยังไงดีเรามีอาหารมาไม่พอเพราะว่าเราเตรียมมานับจำนวนเลยไม่ผิดแน่นอน 100% แล้วก็เสื้อผ้าก็มี 3,000 ห่อยิ่งประมาณ 3,100 ห่อหรือ 3,090 ห่ออะไรแบบนี้ที่นับแบบแม่นยำเลยนะไม่มีทางผิดพลาดได้เพราะว่าตอนโยนขึ้นรถมี2คนติ๊ก1 2 3 4กันพลาดทั้งเช็คทั้ง2คนมีอยู่ 3,000 ห่อเนี่ยปรากฏว่าแจกไปแล้ว 2,000 ใช่ไหมแล้วนี้มาโอ้โหประมาณ 6,000 คนได้ที่เหลือนี่ <laughs> ได้ประมาณฮะเพราะว่ามันนับไม่ไหวสุดลูกหูลูกตาแล้วก็ทำไงดีพวกเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าใช่ไหมอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วผมก็เป็นผู้นำทีมนะผมก็ประกาศใส่ไมโครโฟนวันนี้ทุกคนจะได้ของแจกกลับไปนะฮะผมก็เฮ้เอาที่ไหนให้เขานะฮะแล้วทีมงานก็เริ่มอธิษฐานใช่ไหมแล้วก็มีทุกคนจะมีถุงใหญ่ๆหนึ่งแล้วก็มีข้าวอยู่เต็มถุงเลยนะแล้วเขาก็เริ่มไปแจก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 แล้วก็แจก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 จนทุกคนเนี่ยได้ข้าวครบหมดเลย บางคนได้2ห่อด้วยซ้ำไปใช่ไหมแล้วก็พอถึงคิวพอรับข้าวเสร็จปุ๊บก็กินข้าวเสร็จเขาจะเดินกลับบ้านเดินกลับเข้าไปในค่ายทหารเนี่ยเขาก็จะวนเข้ามารับเราก็ทีมก็เริ่มแจกของให้กับเขาของให้กับเขาพอแจกเสร็จเนี่ยทุกคนได้ของกลับไปหมดเลยแล้วมันอยู่กองเป็นพะเนินเป็นอย่างนี้เลยโอ้แล้วเขาทำยังไงดีผมแจกไม่ไหวแล้วคนมันก็กลับไปหมดแล้วก็เลยยกให้ทหารเราไปแจกต่อในค่ายต่อแต่ว่าเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเราไม่มีทางนับผิดแน่ๆแล้วก็มีพยานอยู่ร่วมผม120 คนเป็นการอัศจรรย์นะเป็นมัลติพลายพระเจ้าเพิ่มพูนให้แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้นะทำให้การรับใช้ของผมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยคือพระเจ้าจัดเตรียมให้ได้แน่นอนขอให้เราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า